โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมนะครับ JABTP ก็ วันนี้ก็ Delta Force นะครับมา วันนี้ผมก็จะเปลี่ยนไปเล่น shotgun บ้างนะครับจะมาเล่นเล่น CI-19 นะครับผม ก็ปืนนี้ผมเวลแค่สิบสี่นะครับเดี๋ยวมาลองดูว่า เวลาเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันจะ แจ๋วแค่ไหน แต่งเบื้องต้นผมก็จะ เน้น อ่า control แล้วก็เล็งแต่ว่าผมเป็นคนชอบ อ่ามีตัวปิดเสียงนะครับแล้วก็ใส่ไปเลย ตัวนี้ก็ control นะครับ อ๋อตัวนี้ใส่ได้เจ๋งเลยจัดมา แต่ว่าสั้น มันจะทำให้สั้นขึ้น แต่ไม่เป็นไรอ่ะไป โอเค อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ โอเคออก ตัว ตัวนี้ผมจะใส่ตัว โอ เค พี เจ็ด นะครับ Reflex Sight ตัวนี้ผมชอบมากเลย เล็งโคตรแจ๋ว จริงๆอันนี้ก็น่าติดนะเวลาเราอันนี้ เล่นสลับ เดี๋ยวผมจะลองไปใส่ตัวเลเซอร์ดีกว่า โอเคครับผ่านท้ายก็ ตัวนี้ก็ control แล้วก็เดินเร็วก็เหมาะกับ ตัวมันอยู่นะ ตัวนี้ก็เน้นเล็งขึ้น อืมตามค่า stat ก็ โอเคผมน่าจะชอบตัวนี้แหละ ตัวนี้ก็ไล่เบาไปเลย เน้น control จ๋าๆหน่อย โอเคมา อู้ นิ่งนะ โอเค ใช้ได้เลย โอ้แจ๋ว โอเคครับก็จะเป็นยังไงก็ติดตามได้เลยนะไป let's go อืม ด่านที่คุ้นเคยไฟบุกด้วยนะครับ มา เกมกำลังเริ่มในห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง let's go มาเลย ไปเสริมก็ อ้าวทำไมไม่เสริมอ๋อลืมเปลี่ยนภาษาเฮ้ย มุมดี กูยิงอะไรเนี่ย อุ้ย
The enemy is attacking one of our objectives.
ด้านนี้ก็ปล่อยปละละเลยไม่ได้นะครับ โดน อุ้ยยิงดีมากปืนนี้ นิ่งเปรี้ย สวย อุ้ยอุ้ยข้างหลังข้างหลังอุ้ย โดนอะไรอ่ะโอ้โหนี่ไงตัวอะไร นี่ไง เบิ่มเทิม อุ้ยนิ่งกริบ อุ้ย เสริมเกาะก่อน ยังได้อยู่ยังได้อยู่ สวย อุ้ยปืนดีปืนดีแต่ว่าใครยิงวะเนี่ย ติด <laughs> ไม่โดนเลยเมื่อกี้ ยา อืม นึกว่าจะตายซะละเมื่อกี้ อะไรวะ โอ้ตายแล้ว อุ้ย อุ้ย เอาหนักเลยนะเนี่ย มุมไม่มีไง อืม อุ้ย แย่แย่แล้ว อย่าหมอบอื้อหือ ไอ้นี่มันสายหมอบนี่หว่า เกิดก็เกิดใกล้ๆ ตอนนี้ก็โอ้คิวเยอะอยู่นะผม มันจะอันตรายตรงฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายอ่ะ ชอบมีอะไรไม่รู้ไถเข้ามาเยอะ มันอยู่นี่ ใส่กระสุนก่อน อืม ผมโดนอะไรวะน่ะ สวย มา ของดีเลยนี่นะปืนนี้ ของดีของดี ไป ไปเรื่อย อู้หูโดนจนได้ มันขึ้นไปนู่นแล้ว เพื่อนเห็นไหมน่ะ ไม่เห็นแน่เลยดูทรง จะ มันน่าจะเล่นแถวๆนี้แหละ โซนนี้ รอดักเลยแล้วกัน อืม ระยะกล้องไม่เท่าไหร่ แต่อะไรยิงฟิวเฝ้าฟิวเฝ้าข้ามหัวกันเยอะจัดเลย นี่ไง นี่ไง อื้อหือ เพื่อนไปไม่ได้
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
เกือบตาย มันอะไรกันวะเนี่ย
Enemy has taken objective Bravo two.
อืม ไม่ตายได้ไงวะน่ะ โอ้โห บี สอง ถามจริง
Objective Bravo two has been captured by the enemy.
กันไม่ได้จริงเหรอน่ะ ไม่มีอะไรเลยนะน่ะ
Defend this sector, whatever it takes.
อืมสวยแล้ว
Allied forces are attacking the objective.
โอ้โห ไม่โดนได้ไงวะน่ะ อื้อหือ นึกว่าจะตายโถเอ้ย
The enemy is attacking one of our objectives.
ผมไป บี หนึ่งดีกว่า แย่แล้ว
We've neutralized the objective.
อืม อยากเคลียร์รถถังให้ได้ก่อนอะ แต่ว่า อือหือ
The enemy has taken objective Bravo one.
เฮ้ย โอ้โห ไปช่วยเพื่อนกัน ไหวไหมนะ โดน
Allied forces are clearing objective
ระยะใกล้ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ แต่ว่าแบบระยะกลางมานี่คือเคลียร์สวยเพื่อน สวย ไม่ได้ไม่ได้ เท่านั้นมันโล่งไป
Enemy is attacking objective Bravo two.
เสียดายอะ โอ้โห ทำไมมันชอบเล่นหมอบอย่างนี้วะเนี่ย
Defend this sector, whatever it takes. Allied forces are clearing objective Bravo one.
ต้องพยายาม
The enemy has taken objective Bravo two.
อุ้ย อือหือ อย่างน้อยก็ได้แหละ อืม สวย
Strategic beacon ready to deploy.
คุ้มคุ้ม ตรงนี้หนึ่งมาไว้กัน เราทางเข้ามาเริ่มแล้ว โอ้โห ให้โยนอีกสักลูกหน่อยก็ไม่ได้ สวย ถ้าโดนอีกลูกหนึ่งนะ เห็นก่อนเฉย เหมือนตานี้แบบมีแต่ผมเคลียร์รถถังอะ อะไรกันวะ เออ เคลียร์ช่วยหน่อยก็ไม่ได้ อุ้ย อุ้ย ไป บี หนึ่ง กันทุกคน เราทำได้
The enemy is attacking one of our objectives.
ดักไว้ก่อน อ๋อ เพื่อนนี่วะ
The enemy has taken objective Bravo two.
อ่าไม่ยอมหรอก อืม ไม่ยอมหรอก
The enemy is more than halfway defeated. Keep guarding the sector.
เอาแต่ไหนกันเนี่ย สองคนเนี่ย
The enemy has taken objective Bravo.
อืมมาผิดที่ก็เปล่า อุ้ย ผมนี่แหละผิดที่ ยืนอะไรอย่างนี้วะเนี่ย หลังเพื่อน สวย การได้แจ่มมาก
Taking this sector at all costs.
อุ้ย หายวับไปกับตา โดน ตูม สวย เคลียร์ไปกี่คันแล้ววะเนี่ย <laughs> โอ้โห เดือดอยู่นะ อุ้ย นึกว่าจะไม่ตายเพื่อน อือหือ
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
อุ้ย เอ้ย กระสุน โอ้โห กระสุนหมด ลืมดู อือหือ ก็ว่ายิงไม่ออก กระสุนไม่เพียงพอต่อการใช้งาน เข้า บี หนึ่งเร็ว โอ้โห แพ้แน่นอนตานี้
Sector Bravo is occupied by enemy.
สตาร์ทอยู่ตรงนี้แหละ โอ้โห มันเยอะไป อือหือ วิ่งมาอย่างนี้จะรอดยังไงวะเนี่ย
Stop them from taking this sector at all costs.
รอด ต้องเคลียร์รอดก่อน รอด อื้อหือ ตาย โอ้โห ตายจนได้ มาขึ้นมาทางนี้ กันที่สุดแล้ว หมอมา thank you หมอ ตายไปซะ
They've lost more than half of their troops. Maintain defensive lines. Enemy is attacking one of our objectives.
Just hold on. You'll be fine.
ยังไม่ตายหรอกเพื่อน
I'll do better next time. Almost got me.
The enemy has taken objective Charlie.
ไม่ ซีจะโดนยึดแล้ว อุ้ยอุตส่าห์ยิงกันให้ โอ้ตาย อะไรกันครับเนี่ย
Control of Sector Charlie.
อืมโอ้ กันแบบกันสุดๆอะ แต่ใดๆแล้วปืนนี้เล่นดีมาก <laughs>
Defend this sector, whatever it takes.
ไปแถม เล่นโซนนี้ดีกว่าไหมนะ ชอบมามุมด้านล่าง
Roger here. Man down. Need backup. Enemy down.
ตาย
Really close one.
โอ้ยเยอะเยอะเกิน
Delta one. Defend this sector, whatever it takes.
หนีก็ตายอ่ะ ไม่ตาย
We've lost Control of the objective.
Almost got me.
โดนระเบิดอุ้ยโอเคเพื่อนฉันกำลังกลับไปแต่ถ้าฉันหนีจากตรงนี้ใครจะสู้วะเนี่ยควรช่วยดีไหมเก็บไว้
Attention, Objective Delta two is now under enemy control.
ออกมาทำไม
Be advised,
Giving first aid.
enemy troops are attacking Objective Delta one.
มาเลยเพื่อนลุกก่อนอย่าเพิ่งนอนนี่ ไม่ใช่เวลานั่นแหละอยู่ในครั้งนี้ฉันรู้ฉันรู้สัมผัสได้
We've neutralized the objective.
อืมจะไปไหนล่ะ
The enemy has cleared Objective Delta one.
ทำไมมัน มันมาได้ไกลมากเลยนะพวกนี้โอ้ยตรงนั้นก็โดน
We have taken control of an objective.
ว่าละ มานี่ตรงนั้นโดน
Roger that. Artillery barrage incoming.
จะยิงให้ตายนี่ยากอยู่นะบอกเลย
Attention, Objective Delta one is now under enemy control.
อุ้ยไม่ตายเป็นไปได้อย่า
Artillery barrage ready.
อืมมันเห็นได้ไงวะน่ะโผล่มาโดนเลยผมแต่ละคนพากันไปดักตรงนี้กันหมด เลย
Defend this sector, whatever it takes.
โดนตายแล้วมั้งน่ะอุ้ยอะไรวะยิงผมแล้วก็ตายไปเลยทำไมไม่ตายก่อนยิงวะเนี่ยชุบได้ไหมเพื่อน Thank you
Roger that. Artillery barrage incoming.
อุ้ยไม่ตาย โอ้โหนึกว่าตาย บ้าเอ้ย
Defend this sector, whatever it takes.
อุ้ยไม่ตาย
The enemy is attacking one of our objectives.
อุ้ย เล็งไม่ทันโถ
Guided missiles launched.
โอ้สายใครวะน่ะ ไม่ตาย
Be advised, enemy troops are attacking objective Delta two.
สวย
Enemy forces at low capacity. Carry on.
มุมนี้ไม่เคลียร์
Guided missiles launched.
โอ้ย
Enemy is attacking
เหมือนวิ่งไปให้เขายิงเลยเมื่อกี้
Defend this sector, whatever it takes.
อุ้ยอุ้ย
Allied forces are attacking the objective.
ใครใครยิง โอ้โหหน้าหลังไอ้บ้า ตูม เหมือนแบบดีสองเราแบบลดการป้องกันนะ แต่ว่าไปเอาดีหนึ่งแทน สวย
The enemy has cleared objective Delta two. Roger that. Artillery barrage incoming.
ไม่ให้หรอก ไป เอ้า เราไปอยู่โดนหัว ไอ้เราก็ไม่เห็นซะด้วย โอ้ย เอาออกไม่ได้
Our forces have taken full control of objective Delta one. Let's go for the next objective.
อืม นึกว่าจะตายแล้วผมเมื่อกี้
Artillery barrage ready. The enemy has cleared objective Delta one. Need a quick counterattack.
ขอใช้หน่อย อย่า
Delta two has been neutralized. Hurry up. Attention.
อย่างน้อยก็ได้ใช้
Delta one is now under enemy control. Find the opportunity to take it back.
อย่างน้อยก็ได้ใช้ ขอดูผลงานหน่อย
Defend this sector, whatever it takes.
โยโอ้โห สามคิว โอ้โห
Be advised, our forces have cleared objective Delta two.
คุ้มไหมวะเนี่ย
Moving on.
คนอื่นเขาแบบเป็นสิบยี่สิบอะตัวเองยังสามคิวโถ โอเคแล้วก็ชนะ สวย พามพามโอ้ยสองหมื่นสาม ที่สองอะ นี่ผมเล่นมาเนี่ย ที่สองตลอดเลยอ้าว ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ CI-19 โดยส่วนตัวผมอ่ะคือ ความรัวนี่รัวมากแบบ ระยะไกลนี่สู้ได้สบายระยะกลางก็ดีนะตอนนี้นิ่งแรง เผื่อใครอยากแบบแต่งตามผมนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผม แปะโค้ดไว้ให้นะ โอเค หากใครดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ผมหน่อยนะครับ บ๊ายบาย